สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะกับบรรยากาศช่วงเช้างานรับเข้าศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะกับบรรยากาศที่ โอ อาร์ ที่โรงละครคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่วาวาก็ได้ประชาสัมพันธ์ พี อาร์ บอกน้องๆไปแล้วว่าในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะคณะศิลปศาสตร์ของเราจะมีการให้ทุกคนเข้าร่วมโครงการสร้างเสริมทัศนคติและแรงจูงใจเพื่อเข้าศึกษาต่อคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหรือว่าโครงการค่ายเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าศึกษาต่อในคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะซึ่งวันแรกนะคะที่เราจัดก็คือวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้นะคะและหลายคนก็คงจะตื่นเต้นนะคะตอนนี้นะคะใครที่ ยังไม่เข้ามาในเพจนะคะหรือเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ตื่นนะแท็กเพื่อนกันเข้ามานะคะเพราะว่าวันนี้เราจะได้มารับฟังข้อมูลนะคะและก็วิธีการที่เราจะเตรียมตัวในการเข้าร่วมกิจกรรมและจะสอบสัมภาษณ์ในลำดับต่อไปตลอดทั้งวันในวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้เองหลายๆโรงเรียนก็มีการสอบมิดเทอมด้วยพี่หวาก็ได้ให้คำแนะนำไปในกลุ่ม ไลน์ แชทแล้วนะคะและหลายคนคงจะตื่นเต้นและวันนี้ทุกคนก็คงจะได้เจอกับอาจารย์ประจำหลักสูตรของแต่ละหลักสูตรที่พวกเราให้ความสนใจเลือกเข้ามาที่จะศึกษาต่อที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะขอต้อนรับท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวินนท์แสงศรีจันทร์ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงโครงการค่ายศิลปศาสตร์แล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆที่จะเตรียมตัวในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็สอบสัมภาษณ์สำหรับโครงการค่ายนี้ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ครับก็สวัสดีครับนะครับนักเรียนทุกคนนะครับผู้ชมผู้ฟังนะครับ ออนไลน์ตอนนี้นะครับ ก็คือเนื่องจากท่านคณบดีนะครับติดภารกิจนะครับก็จึงมอบหมายนะครับให้ผมนะครับในฐานะที่รองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับได้มาพบปะพูดคุยนะครับ
ค่ะ
นักเรียนทุกคนนะครับ ในนามคณะศิลปศาสตร์นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับเข้าร่วมโครงการชื่อเต็มโครงการนี้ชื่อว่าโครงการส่งเสริมการสร้างทัศนคติและแรงจูงใจเพื่อเลือกเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมหาวิทยาลัยเองนะครับเปิดรับในรอบนี้เนี่ยเป็นจำนวนค่อนข้างมากนะครับถึง
ค่ะ ค่ะ
สามพันสี่ร้อย
อืม
ที่นั่งหรือคนนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด คณะ หรือวิทยาลัยนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่าความรู้นะครับความเข้าใจนะครับแล้วก็วิธีการนะครับรูปแบบการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงต้องการให้
ค่ะ
นักเรียนเนี่ยนะครับได้เข้ามานะครับในมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้พบปะคณาจารย์ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับรุ่นพี่ที่เรารับทราบกันดีคือเรื่องของ
ค่ะ
โรค ไวรัสโคโรนานะครับ สองพันสิบเก้า นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าโควิดสิบเก้า
ค่ะ โควิด
นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นคณะมหาวิทยาลัยนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบนะครับเรื่องของกิจกรรมนะครับให้
ค่ะ ค่ะ
ให้กระชับนะครับแล้วก็ในรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบตอนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ การกิจกรรมนะครับในวันนี้เข้าค่ายในวันนี้เนี่ย ในรายละเอียดนะครับซึ่ง นักเรียนทุกคนนะครับก็จะได้ พบปะนะครับ คณาจารย์ในแต่ละหลักสูตรนะในลำดับต่อไปนะครับซึ่งจะ
ค่ะ
โดยโดยส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากว่ามันมีการปรับรูปแบบเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะทำกิจกรรมที่ที่
อืม ค่ะ
แบบเดิมนะครับหรือบางครั้งนะครับก็จะได้มีการมาเขาเรียกว่า มานอนค้างคืนนะฮะที่ที่คณะที่มหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้นในครั้งนี้นะครับหรือในวันนี้นะครับก็คงจะต้องปรับรูปแบบให้เหลือเพียง
ค่ะ
เน้นที่การทดสอบแล้วก็การสัมภาษณ์นะการสัมภาษณ์ แต่ก็ อาจจะมีบางหลักสูตรนะครับที่มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้มันเป็นสีสันนะครับ
ค่ะ
ในในส่วนนั้นซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่วาวานะครับก็คงจะได้ให้ข้อมูลนะครับ ว่าการที่จะเข้าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนั้นจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ ครูเองนะครับก็คิดว่า ทุกคนเนี่ยคงคงจะได้เขาเรียกว่าศึกษาข้อมูลนะครับหรือเตรียมพร้อมนะครับ จึงเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะศิลปศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
อยากจะ ให้ให้ข้อมูลนะครับนักเรียนทุกคนว่า ขอให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มั่นใจนะครับว่า
ค่ะ
คณะศิลปศาสตร์เนี่ยซึ่งก่อตั้งมาเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับยี่สิบ
ค่ะ
กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็หลักสูตรต่างๆเนี่ยถือได้ว่ามีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพนะครับ คณาจารย์นะครับก็มีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็เรื่องสภาพแวดล้อมนะครับสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนทุกคนคงจะได้ดูดูคลิปวิดีโอดู วี ที อาร์ นะครับที่เป็นการแนะนำคณะศิลปศาสตร์นะครับ
แล้วท่านรองคะแล้วถ้าเด็กนะในรอบโควต้าค่ายเนี่ยคือเราก็รับเยอะจำนวนเยอะพอสมควร
เพราะฉะนั้น ครับ
แล้วทีเนี้ยคือถ้าเขาพลาดตรงนี้น่ะยังยังมีอีกรอบไหนที่จะให้เด็กได้มีโอกาส
อ๋ อ ย่อมมีผู้ที่เขาเรียกว่าสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับ
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นผู้ที่ ผิดหวังหรือพลาดหวังเนี่ย ก็คงจะต้องกลับไปแล้วก็ไปเตรียมตัวนะครับไปเตรียมพร้อมเพราะว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังมีนะครับ คณะศิลปศาสตร์เองหรือหลักหลักสูตรเดิมนี่แหละนะฮะหลักสูตรที่เราสมัครตอนนี้
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงหลักสูตรอื่นๆนะครับในคณะศิลปศาสตร์นะครับ
อืม ค่ะ
และก็คณะอื่นๆนะครับยังเปิดรับ เรียกว่าในรอบเรียกว่ารอบ portfolio
อืม
นะ portfolio ก็คือ ที แคส หนึ่ง
ค่ะ
จริงๆตอนนี้ถือว่าเป็นรอบ ที แคส หนึ่ง เนาะที
ใช่ค่ะ
แคสหนึ่ง นะครับรอบ portfolio แล้วก็รอบโควต้า นะก็ยังมีอยู่นะยังมีโอกาสอยู่นะครับ ซึ่งก็ อาจจะต้องกลับไปทบทวนเนาะแล้วก็ไปเตรียมตัวให้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญคือ คนที่สมหวังเนี่ยก็อย่าประมาท
อ่า ใช่ค่ะ
คนที่สมหวังก็อย่าประมาทนะครับคนที่เขาเรียกว่า ผ่านการคัดเลือกในวันนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือ
อืม
จะต้องไป ดูประกาศของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะประกาศของมหาวิทยาลัยว่าเมื่อเราผ่านการคัดเลือกแล้ว
อืมอืมค่ะ
ต้องทำอะไรอย่างไร
ใช่
ใช่ไหมครับ
กระบวนการตรงนั้นต่อไม่ใช่ว่าเราเราเราจะผ่านการสัมภาษณ์เสร็จแล้วอุยฉันมีรายชื่อเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกแต่เราไม่ได้เข้าไปแสดงความจำนงไม่เข้าไป clearing house อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลังจากตรงนี้ใช่ไหมคะท่านก็คือหลังจากที่เราสอบสัมภาษณ์เสร็จกระบวนการที่เราต้องทำต่อไปก็คือต้องติดตามประกาศของมหาวิทยาลัยว่าขั้นตอนที่จะให้เราทำต่อไปนั้นเราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ทำอย่างไรถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะเรียนที่ศิลปศาสตร์มบลแล้วตอนนี้คือเตรียมตัวอย่างเดียวคือที่จะสมัครเข้าร่วมในรอบ
ใช่
ที แคส หนึ่ง แล้วก็จะส่งรายชื่อทั้งหมดนี้นะให้กับทางทบอแล้วเราก็จะ clearing house นะคะเราที่ไม่ต้องมาสอบสัมภาษณ์อีกเพราะเราผ่านการสอบสัมภาษณ์ตั้งแต่วันนี้ไปแล้วนะคะก็ยืนยันเข้าศึกษาต่อที่ศิลปศาสตร์มบลเลย
แต่สิ่งสำคัญก็คือตัวเรานี่แหละ
อืม
ตัวเรานี่แหละนะครับคือขอให้ทุกคนนี่นะครับเขาเรียกว่าแสดงออกคำว่าแสดงออกตรงนี้คือไม่ใช่แบบ
ค่ะ
acting
อืม
อะไรมากจนเกินไปนะครับคือพูดนะครับเขาเรียกว่าพูดจาเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงดังฟังชัด
ค่ะ
ฉะฉาน
ค่ะ
นะครับแสดงความสนใจจริงๆนะครับไม่ใช่เวลานั่งสัมภาษณ์นั่งนั่งแบบประเภทที่ว่า เอาเหมือนจะนอนหลับอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกที่สังเกตได้เห็นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ตอบคำถามนะครับแสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถของตัวเรา
ค่ะ อืม
เพราะอะไรนะครับเพราะว่า อาจารย์เนี่ย จะ เขาเรียกว่าถาม ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสนใจ ในหลักสูตรนั้นจริงไหม
อืม นี่สำคัญเลยนะคะน้องๆ
ไม่ ใช่ไม่ใช่ว่า
ประเด็นนี้
ชอบค่ะชอบครับ
อ่า
สนใจค่ะสนใจครับ
ค่ะ
แล้วอย่างไรต่อไป
ค่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะมาแบบตามเพื่อน
ค่ะ
นะเพื่อนพามา
เออ มาตามเพื่อน เพื่อนสมัครอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
หรือบางทีคือผู้ปกครอง
อืม
ใช่ไหมอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการทำกิจกรรมค่ายคือวัตถุประสงค์หลักนี่คือต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
เข้ามาในสถาบันการศึกษาแล้วก็เขาเรียกว่ามาเรียนรู้
อืม ค่ะ
นะเพื่อที่จะได้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรที่เราสมัครนั้นน่ะ
อืม
สิ่งสำคัญเลยคือ ในการตอบคำถาม ในการแสดงความรู้ความสามารถของเราไม่ได้ยากอะไรนะครับตอบตามความเป็นจริง
อืม อืม
ขอแค่เนี่ยคือตอบตามความเป็นจริงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตอบไม่ตรงตามความเป็นจริงเนี่ย อาจารย์เนี่ยเขาจะรู้
ค่ะ
รู้แน่นอนว่าเอ๊ะสิ่งที่เราตอบไปเนี่ย
อ่า มัน มันถูกต้องตามความเป็นจริงหรือ
มันเป็น fake news <laughs> ตอบเป็น fake news
เปล่าอ๋อ fake news <laughs> ค่ะ อาจารย์แล้วพอร์ตล่ะคะอย่างเช่นอ่าวันนี้ถ้ามีบางคนที่เตรียมพอร์ตทันบางคนเตรียมไม่ทัน และมีความกังวลมากถามเข้ามาในกลุ่มกันเยอะเลยว่า
โอเค
หนูไม่มีพอร์ตหนูจะมีสิทธิ์สมัครไหมหนูจะเอ้ยหนูจะมีสิทธิ์สัมภาษณ์ไหมหรือพอร์ตหนูยังไม่เรียบร้อยค่ะอย่างเงี้ยหนูจะมีผลต่อการสอบสัมภาษณ์ไหมอยากให้ท่านรองให้ความมั่นใจตรงเรื่องพอร์ตตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับเรื่องพอร์ตหรือเรื่องแฟ้มเนาะแฟ้มเนี่ยจริงๆคือรอบนี้เนี่ยไม่ใช่รอบแฟ้มหรือรอบ
ค่ะ
portfolio
อ่า
มันคือการเข้าค่าย
ค่ะ
นะคือการมาเรียนรู้
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าไม่ไม่จำเป็นต้องมีเอกสาร
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีปพหนึ่ง
ค่ะ
หรือใดๆก็ได้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าผ่านการกลั่นกรอง
อืม
มาจากมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมครับว่ามีคุณสมบัติตรงตามประกาศของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นนั่นคือมีคุณสมบัติแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะว่าจะมาศึกษาต่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลพื้นฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ก็คือเราก็ควรจะจะรู้เนาะจะจำได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนอื่นๆนะก็คือเป็นองค์ประกอบถ้ามีก็ดี
เออ
ถ้ามีก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่เป็นไร
อ่านะครับมีเป็นไรก็อธิบายตอบเช่นอาจารย์ขอถามว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไร
อืม อืม
อ่าก็อาจจะแสดงออกให้อาจารย์ได้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่
ค่ะ นะคะ งั้นมั่นใจได้เลยนะคะ วันนี้เราได้เจอกับท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการของคณะศิลปศาสตร์นะคะ ได้พูดคุยกับพวกเรานะคะณตอนนี้ว่า ขอให้ตัวเองมีความพร้อมในการที่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วจัดสถานที่มีความเหมาะสมอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันเสถียรและก็มาสอบสัมภาษณ์กับกรรมการสอบสัมภาษณ์โดยที่มีความจริงใจโดยที่มีการพูดคุยด้วยความมั่นใจนะคะตอบคำถามฉะฉานเรื่องพอร์ตไม่ต้องกังวลถึงตอนนี้
อืม อืม
เอาตัวเองมาสอบสัมภาษณ์กับคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์หรือว่าอาจารย์ประจำหลักสูตรให้ได้ก็พอไม่ต้องบางคนไปวิ่งจะไป print port อยู่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่า พอแล้วไม่ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นแล้ว <laughs> มาพูดคุยกันให้มันรู้เรื่องกันดีกว่า แล้วก็มีความจริงใจต่อกัน
ใช่พูดจาให้รู้เรื่องครับ
เราก็จะได้เห็นบุคลิกภาพ เห็นสีหน้าแววตาของอานักเรียนเองนะคะที่ให้ความสนใจเดิมทีตั้งแต่สมัครเข้ามาจนมาถึงการเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะก็มีคนเข้ามาติดตามกันเยอะเลยนะคะ แล้วก็มาพูดคุยในช่วงนี้ใครที่มีคำถามอยู่นะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเราก็จะให้ทุกคนไปสัมภาษณ์นะคะ
อืม
ไปเจออาจารย์ประจำหลักสูตรของแต่ละหลักสูตรในวันนี้แล้วนะคะ ใครที่มีคำถามก็แชทเข้ามาถามในไลฟ์สดในช่วงนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่บอบากับท่านรองวิชาการนะคะ ก็จะได้ตอบน้องๆนะคะตามที่ทุกคนมีข้อสงสัยอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้ให้ clearing ตัวเองว่าฉัน เสร็จจากตรงนี้แล้วฉันต้องพร้อมในการที่จะสอบสัมภาษณ์นะคะท่านรองคะว่าศิลปศาสตร์ของเรานี่มีหลักสูตรที่หลากหลาย แล้วก็มีหลักสูตรที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตด้วย
อืม อืม
และ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ หรือว่าปีนี้เนี่ยคณะของเราก็เพิ่งได้รับ รางวัลเป็น Best Award นะคะจาก Thailand Education Ranking การจัดอันดับของสถาบันการศึกษาว่าเราได้ติดหนึ่งในสิบคณะด้านมนุษยศาสตร์ศิลปศาสตร์ภาษานะคะในระดับประเทศนะคะซึ่งก็ได้รับรางวัลมาเป็นการันตีความเป็นศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเราอยากให้ท่านรองได้พูดถึงว่าหลังจากที่เด็กเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาต่อที่นี่สี่ปี
อืม
ให้ความมั่นใจว่าหลังจากที่จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือการเข้าไปทำงานในอนาคตช่องทางจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของศิลปศาสตร์ของเราเองสักเล็กน้อยค่ะเชิญค่ะ
ครับ คือจริงๆคณะศิลปศาสตร์เนาะ หลายสถาบันอาจจะบางทีชื่อว่าชื่อคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
ค่ะ
หรือคณะอักษรศาสตร์นะก็คณะศิลปศาสตร์อันนี้คือกลุ่มเดียวกันเนาะหรือ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผู้ที่สำเร็จการศึกษานะครับจากคณะศิลปศาสตร์เนี่ยแน่นอนแล้วว่า เรื่องของภาษา
อืม
นะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศนะอาจจะรวมถึงภาษาที่สองหรือภาษาเขาเรียกว่า
ค่ะ
ภาษาลาว
อ่า
นะภาษาเวียดนามนะครับภาษา
ค่ะ
เขมรต่างๆเหล่านี้นะครับ ภาษาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้เขาเรียกว่า ให้นักเรียนหรือให้นักศึกษาเนี่ยนะได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันทางด้านสังคมนะครับหรือศาสตร์วิชาทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ย
อืม
สร้างวิชาต่างๆเนี่ยที่พยายามที่จะเขาเรียกว่าหล่อหลอม
ค่ะ
นะครับให้ให้ผู้เรียนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความพร้อม
ค่ะ
นะเขาเรียกว่ารู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม
ค่ะ
ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นคือ
อืม
ในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องของหลักวิชานะครับต่างๆเนี่ย กล่าวได้ว่านะครับหลักสูตรต่างๆเนี่ยคือได้รับเขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะครับ
อืมค่ะ
สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าแข่งขันนะครับกับสถาบันการศึกษาต่างๆได้นะครับส่วนอาชีพที่ไปประกอบนั้นเนี่ยก็คือมีความหลากหลายแน่นอนนะครับ
ค่ะ
หลากหลายแน่นอนนะครับเพราะว่าบางคนก็คือรับราชการบางคนก็ไปประกอบในส่วนของเอกชนนะครับหรือหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะทั้งในระดับเขาเรียกว่าชาติและก็ระดับท้องถิ่นนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงเป็นอาชีพอิสระนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะว่าณปัจจุบันนี้คือการประกอบอาชีพอิสระเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่เฉพาะเพียงแค่คณะศิลปศาสตร์แต่ว่าการที่จะหล่อหลอมบัณฑิตหนึ่งคนเนี่ยให้มีศักยภาพสามารถที่จะแข่งขันกับ คนอื่นๆได้นะครับตรงนี้คือมหาวิทยาลัยก็พยายามที่จะ สร้างนะครับสร้างบัณฑิตเนี่ยให้มีคุณสมบัตินะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้รายละเอียดต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วนักเรียนน่ะสามารถที่จะไปสืบค้นดูข้อมูลดูเหตุการณ์ดูเรื่องราวของคณะศิลปศาสตร์เนาะในเว็บไซต์คณะศิลปศาสตร์และในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะซึ่งจะทำให้เราเดี๋ยวจะหาว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเนี่ยคือพูดเกินจริง เพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์
<laughs> ค่ะ
ต้องการต้องไปดูข้อมูลนะครับ
นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านรองวิชาการก็ได้ฝากไว้ แล้วก็พูดถึงนะคะว่าหลังจากที่พวกเราเข้ามาเรียนที่นี่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดระยะเวลาสี่ปีนะคะแล้วก็เอกชนเองที่ให้ความสำคัญที่จะเลือกบัณฑิตนะคะที่ศึกษาแล้วก็เรียนอยู่ที่ศิลปศาสตร์ม.อุบลแล้วก็สำเร็จการศึกษาออกไปเพื่อที่จะประกอบอาชีพตามที่ตัวเองมีความใฝ่ฝัน ซึ่งคณะศิลปศาสตร์ของเรานี่ก็ได้ ทำตามภารกิจหลักนะคะของสถาบันอุดมศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยนะคะการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมตลอดจนการบริการวิชาการแก่สังคมนะคะจนเราได้เป็นคณะชั้นนำทางด้านภาษานะคะแล้วก็เป็น
อืม
คณะที่มีเด็กนะคะเลือกเข้ามาศึกษาต่อนะคะแล้วก็จะมีหลักสูตรที่หลากหลายซึ่งในอนาคตเราก็จะมีหลักสูตรที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการไหลลื่นของข้อมูลที่รวดเร็วนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาศึกษาต่อที่นี่นะคะสถาบันอุดมศึกษาเองนะคะโดยเฉพาะคณะศิลปศาสตร์ของเรานี่ก็เล็งเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่า คุณเข้ามาเรียนที่นี่คุณจบออกไปคุณจะต้องเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพและก็ได้ทำงานตามที่ตัวเองมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนะคะที่สำคัญพวกเราเองก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะในการที่จะเข้ามาศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาสามรู้ด้วยกันนะคะรู้ที่หนึ่งคือรู้จักตัวเองตัวเองอยากจะเป็นอะไรนะคะอยากจะทำอะไรชอบอะไรรู้ที่สองรู้ว่าสมรรถนะของสถาบันนั้นๆเนี่ยมีประกอบไปด้วยคณะสาขาอะไรบ้างที่จะผลิตเราออกไปเนี่ยเป็นบัณฑิตที่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นนักศึกษาออกไปเป็น
อืม ใช่ครับ ครับ
เขาเรียกว่าว่าที่บัณฑิตที่จบออกไปนะคะรู้ที่สามคือรู้สุดท้ายคือรู้จากการวางแผน รู้จากการวางแผนนี่หมายถึงว่าเราจะต้องรู้ว่าวิชาเอกนี้เปิดรับกี่คนดูคะแนน
อืม
จี แพ็ก เท่าไหร่ดู จี พี เอ เท่าไหร่คือประเมินตัวเองนี่คือต้องวางแผนแล้วว่าแล้วรอบไหนในการที่เขาเปิดรับสมัครรอบรอบไหนที่เขาเปิดรับสมัครรอบไหนที่ต้องไปยืนยันสิทธิ์สละสิทธิ์เนี่ยคือต้องรู้จากการวางแผนดีๆเพราะฉะนั้นถ้าสามรู้เนี่ยทุกคนทำได้ทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักศึกษาที่มีความ perfect นะเออมีความ perfect เข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ไม่ใช่แบบ ตามเพื่อนมาเพื่อน
เรียนอย่างมีความสุขเรียนอย่างมี
ใจค่ะเรียนอย่างมีความสุขนะคะไม่ใช่ว่าตามเพื่อนมาเพื่อนพาทำอะไรก็ทำหมดไม่ได้นะคะเราก็จะต้องมีความเป็นเป็นของเป็นตัวของตัวเองนะคะท่านรองคะและสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านรองได้ฝากถึงคณะศิลปศาสตร์นะคะและก็ใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามหรือว่าอาจจะคุยโดยตรงกับท่านผู้บริหารเองนะคะหรือว่าอยากจะ
ตัวเอง
ให้คำแนะนำนะคะเด็กๆก่อนที่จะเข้าไปพบเจออาจารย์ประจำแต่ละหลักสูตรยังไงสุดท้ายนี้เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็เชื่อว่าหลายคนคงคงจะตื่นเต้นนะครับเนาะจะตื่นเต้นนะครับแม้ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าพบปะกันในทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ก็คงจะ คิดแล้วแหละว่าเอ๊ะ อาจารย์เขาจะถามอะไรนะเอ๊ะวันนี้ทดสอบเนี่ยจะยากไหมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจริงๆมาถึงนาทีนี้แล้วนะมาถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยตัดความกังวลออกไปให้หมด
ค่ะ อืม
นะอย่าให้ความกังวลเนี่ยเป็นอุปสรรคในการในการเขาเรียกว่า
ค่ะ
ทดสอบ
ค่ะ
นะในการที่เขาเรียกว่าเป็นการ ย่างแรกเขาเรียกว่าก้าวแรกนะที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจตื่นเต้นมากเกินไปเนี่ยตอบผิดตอบถูกนะมันก็จะทำให้พลาดโอกาสได้
อืม ค่ะ อืม
จริงๆในปัจจุบันเนี่ยมีสถาบันการศึกษานะที่เขาเรียกว่าเปิดรับเยอะมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย จำนวนรับเนี่ยค่อนข้างเยอะผู้เรียนเนี่ยเขาเรียกว่าน้อยลงน้อยลง
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงมี วลีที่ว่าบางทีเนี่ยคือตอนเรียนเนี่ยเข้าเรียนเนี่ยตอนเข้าเนี่ยเข้าไม่ยาก
ค่ะเออ
เข้าไม่ยาก
ค่ะ
แต่ตอนออกเนี่ยออกง่ายเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> ออกง่ายเหลือเกิน
ออกง่ายนี่หมายถึงว่าหมายถึงว่ายังไม่สำเร็จการศึกษานะอาจารย์
เออยังไม่สำเร็จการศึกษาด้วยด้วยนั่นก็นั่นก็อีกความหมายหนึ่ง
<laughs> คือออกออกเลยเรียนไม่ไหว
<laughs> อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าเรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยแล้วก็เรียนด้วยความมุ่งมั่นด้วยความสนใจเนี่ยสี่ปีจบแน่นอน
ค่ะ อ่า ค่ะ แน่นอน
อ่าสี่ปีจบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ฝากเอาเป็นว่าให้เรานี่รู้จักตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เนาะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราเหมาะกับที่พี่หวาพูดนะว่าเหมาะไหมนะครับบางทีสปีชีส์เดียวกันหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นบางคนนี่คือมีเหมือนกันนะบางทีเนี่ยมาเรียน
อืม ใช่ค่ะ
หนูอยากเรียนผมอยากเรียนหลักสูตรนี้มากๆ
อ่า ค่ะ
แต่เรียนไปสักพักหนึ่งปรากฏว่า ทำหนังสือมาขออะไรขอลาออกขอลาออกเนื่องจากอะไรเหตุผลคือเนื่องจากว่าไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการ
ไม่ใช่ ขอลาออก
หนูต้องการไปเรียนสถาบันการศึกษาอื่นอะไรประมาณนี้เป็นต้นก็มีเหมือนกันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นดีตั้งแต่ทีแรกมีเป้าหมายที่มันชัดเจนอยู่แล้วเราก็อยู่ได้
ใช่ครับ อันนี้นี่ก็ฝากนะเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะนั้น
อืม ค่ะ
ใน คิดว่าไม่ทราบว่ามีคำถาม
ก็ยังยังยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่คะอาจารย์
นะ คิดว่าคงจะใกล้ถึงเวลาที่นักเรียนนะครับจะได้พบปะ
ค่ะ
กับหลักสูตรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นครูนะครับในนามของคณะศิลปศาสตร์นะครับในนามของคณะศิลปศาสตร์นะครับก็
ค่ะ
ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ สิ่งสำคัญเรื่องแรกคือ ปลอดภัยจากโควิด
อืม
<laughs> นะปลอดภัยจากโควิดสำคัญนะครับ
<laughs> อันนี้สำคัญ ค่ะ
แล้วก็หวังอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทุกคนนะครับจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ค่ะ
ในที่เรียกว่าเป็นดอกจานช่อที่ ยี่สิบหก
อืมใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าพวกเราเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจะเป็นดอกจานช่อที่ ยี่สิบหก นะครับอันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับและก็ขอให้ทุกคน สมหวังนะครับ
นี่ นะคะโอเคนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวินนท์แสงศรีจันทร์นะคะที่ท่านเองก็เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ก็กว้างไกลและก็ได้ให้เทคนิคต่างๆตลอดจนให้กำลังใจพวกเราในการที่จะมาสอบสัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็ เรื่องของ การเตรียมตัวนะคะในการสอบสัมภาษณ์แล้วก็เทคนิควิธีการที่เราจะสื่อสารตอบคำถามกับกรรมการสอบสัมภาษณ์วันนี้ท่านเองก็ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการ LA Channel ของเราในวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยนะคะสำหรับน้องๆตอนนี้นะคะยังเหลือเวลาที่จะให้พวกเรานะคะไปเตรียมตัวที่จะ สอบสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวช่องทางต่างๆพี่บอกว่าแปะไว้ที่หน้าเพจแล้วแต่พี่บอกว่าจะไปย้ำอีกนะคะที่ทาง แชท Facebook เอ่อแชท ไลน์แชทนะคะที่เป็น Open Chat ที่เปิดอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวพี่บอกว่าไปย้ำช่องทางหรือว่าลิงก์ต่างๆให้อีกนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความมั่นใจนะคะตลอดจนการเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ขอให้ เตรียมสถานที่ให้พร้อมนะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มันเสถียรแล้วก็พูดคุยกับอาจารย์ ประจำหลักสูตรหรือว่ากรรมการสอบสัมภาษณ์นะคะด้วยความมั่นใจและความจริงใจเดี๋ยวเรามาเจอกันที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม LA Channel ผ่านช่องทางเพจงานรับเข้าศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจนี้ด้วยขอบคุณทุกคนและก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ